อืม
สุดยอด แซ่บพี่น้อง กุ้งต้งเพิ่นมาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนวันนี้กลับมาพบกันครับคือเก่าครับช่องเขยอุบลครับผมสิพามา ตำ ก้อยกุ้งให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับผมเอาพี่น้องกุ้งนี่ซื้อมาเมื่อเช้านั่นโอ้ยบักลายนึงเอามาเลย100เดี๋ยวบักลายนึง เอามาสิมาตำสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก้อยกุ้งโขกพริกพี่น้อง โขกพอดีครับโขกแห้งมันจะฟง ครับพี่น้องหอมแขกหอมแดงเนี่ยเขาโขกลงไปใส่กันเลย ครับ พริกได้หลายเบิ่งมันเป็นได นี่ ตำพี่น้องตำครับ นี่ผงนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายคติประจำใจของทุกๆคน ใส่น้ำปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อปลาแดก ปลาแดกครับผม ไปเลย ใส่ประกอบมาผสมเอ้ยพี่น้อง เอ้ยเจ้น้ำไหลแตกน้ำไหลแตกน้ำเอ้ยพี่น้องพี่น้องเด็ดโหลดเด็ดใส่ครับผักชีให้มันหอมผักชีอันนี้คือผักชีลาว มันจะสร้างกลิ่นหอมให้แล้วก็ผักชีลาวตามด้วยหอมบัวครับหอมบัว ซอยใส่ทำไปเลย ครับเข้าไป สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ สวัสดีพ่อพี่น้องสู้หูสู้คนครับกลับมาพอกันที่เรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับผม มื้อนี้ผมก็ต้องเบียร์สิผ้าพ่อแม่พี่น้องมากินก้อยกุ้งใส่บักกอกแก้มปลาสลิดแดดเดียวครับ เดี๋ยว
ปลาสลิดแม่นบ่
แมนครับปลาสลิดแดดเดียวเลยมาสอนเป็นแหล่ไม่ย่างดีเลยมักไม่ย่างดี
แล้วก็นี่จ้า
ขาดบ่ได้ แจ่วขาน้ำ
อัน <laughs> แม่นแจ่วบองข่าค่ะ ข่าน้ำ
ของแม่ผมครับที่ว่าเป็นเนาะที่พี่น้องเอิญเขามาหลายๆเนาะ นะครับนี่สมพักให้โปรดสมพักนะสมพักเก็บไว้กินครับได้โดนขึ้นยังนี่
โซ่โซ่สมพักอันขันเอง
ได้โดนขึ้นยังครับ ผักแก้มก็จะมีผักชีหอมบัว มะระ ผักกาดดอก แล้วก็ ผักเสริม
ผักเสริม
ว่า
มาจ้ะ
แบ่งเขากันครับวันนี้
กินข้าวนำกันจ้าพี่น้องจ้า ดู
มีวิธีทำด้วยครับเด้อนี่ก้อยกุ้งเนาะวัน
กินข้าวได้หลายคักเลยแหละมื้อนี้
จ้าพี่น้อง มากอกโอ้ยพี่เนี่ยตุยเข้าไปเลยกองตุยเลยนะ
อืม
มันสิได้ความ สมๆปนฝาดเพิ่น
อยากแล้ว
อืม
อืม
สุดยอด แซ่บพี่น้อง กุ้งตรงเพิ่นมาสาวครับ
อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง
อืม
แจ่วข่าแม่ กินกับปลา ปลาแดดเดียวเนาะ
แม่น
อืม
แต่
เข้ากันแห้ง
อืมอืมอืม
อืม
ครับ
อืม <laughs> มีแต่แนวแซ่บๆจ้ะมื้อนี้
อืม
อืม หนุ่ยซื้อมา50 บาทได้หลายหลายจ้ะ
ทอดมันเบิดอยู่ครับ
อืม
บัง อุ้ย เด้งเลยเนาะบัดนี้ แซ่บพี่น้องแซ่บตุ้ยบักกอกใส่นะจำบักกอกใส่บาด
มีแต่แนวคักๆ
อืม ไปเนี่ย
หือ
ปลาบนเนี่ย
ผมเบื่อ อืม
อืม กรอบครับกรอบเนี่ยพี่น้อง อืม อยู่ละปลาแดดเดียวแถว
อืม
ปลาสลิดนี่บ้านเขาเอิ้นปลาอย่างพี่น้องเป็นปลากระเดิดดีวะ
อื้อหือ
เดียวกันบ่ จังหวะเขาเอิ้นยังไงก็ขันเอิ้นผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้อง สมัยแต่ก่อนกุ้งนี่โอ้ อ้วนเลย เขาเจ้าเอามาเทละคุเทละถังหล่นคุกหล่นถัง สมัยแต่ก่อน
อืม แบบแห้ง
ปลูกเองกินเอง มีความสุขหลาย
<laughs> ตุ๋ยไปเลยจ้ะ
แต่ไม่ได้ก่อนเนี่ยผู้สาวตุ้ยแบบนี้ผู้เบาเบื่อเลย
เป็นหยัง <laughs> ผู้ว่าหนีบ่
แต่ไม่แต่ก่อนพ่อแม่เพิ่นบ่ให้ตุ้ยได้พี่น้องผู้สาว
เป็นหยัง
นี่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้ ไม่แต่ก่อน เพิ่นว่า
เอา
เอ้าเป็นสาวเป็นนางเขาจะย่านใครบ่ออกแต่ไม่แต่ก่อนนะพี่น้องเนาะ
<laughs>
ทุกมื้อนี่เขาก็สวนผู้ชายผู้หญิง โอ้ย
อีเหลือ
มีแต่ผู้ชายแล่นนำ
<laughs> อืม ไม่รู้ ตุ๋ยไปเลยจ้า
<laughs> ตุ้ยแห้งเลยเด้อ
ผู้บ่าวตื่น
เบาๆสิเฮ้ย
<laughs>
ตอนนี้แม่พ่อกำลัง เหน็บ ต้นหอมอยู่ คิดอยู่ว่าสิเอาหยังลง
เอาหยังลง
ผัก
อ๋อ อืม
แซ่บ อืม
แข้งปาก กระดาษให้เป็นอ่ะ ไม่ได้มาเหรอ
อืม พอไหม
มาค่ะ
ครับ
ผักชี ปลูกเองจะอ่อนอ่อนพี่น้อง
แจ่วก็แซ่บ
ค่าน้ำก็ปลูกเอง
พี่น้องเพิ่นทักเข้ามา ขายจังได๋ขายจังได๋ บ่ได้ขายนะพี่น้อง
แม่ก็ไม่ได้วางจ้ะ หาคนถามหลายๆก่อน
แม่ว่า เพิ่นถามอยู่แล้วบ่ครับ เพิ่นสิแซ่บบ่เห็นให้เพิ่นกินนั่นเพิ่นแซ่บเราจะรู้ยังว่าแซ่บ ให้เพิ่นถามหลายก่อนเพิ่นว่าแม่ว่า แบ่งให้แม่ไปก้อยเด้อมาสองคือบางหลาย
ปลานี้ยังบ่เบิดเนาะปลา เหลือก็สิเอาไปทอดใส่ไข่เจียวจ้ะเนาะ เดี๋ยวอยากกินอัน ทอดใส่ไข่เจียวก็แซ่บ
ทอดใส่ไข่ก็แซ่บครับ อากาศก็ร้อนพี่น้องเอ้ย อ้าวพร้อม มันหน้าร้อนหลดเนาะ กุมภาเนี่ยมันยังหนาวเด้อที่จริงแล้ว
แล้วแต่ปี
ลมแบบนี้ ลมแบบเรื่อยๆอยู่
โอ้แซ่บอ่ะ
มาเด้อตำบิ๊กบอลกินข้าว
อืม
<laughs> ก้อยกุ้ง ไทยอุบล โอ้ย
แซ่บ
เดี๋ยว หอม หอมบักกอกครับ หรือว่าปากบ่บอก
อือฮึ หยุดบ่ได้ไหม ข้าวเหนียวนี่ แห้งปั่นแห้งกินแห้งปั่นบ่ได้
ข้าวเหนียวนี่ว่าเป็นน้ำตาลได้พี่น้อง แสดงของเขาคือ ยำไปเรื่อยๆมันจะหวานน้ำตาลมันจะออก ข้าวเหนียวนี่ โอ้ออกหูเลยบัดนี้
อืม
เผ็ด แจ่วข่า ไปเดี๋ยวไปบ้านไปบ้านนี่บ่ แซ่บครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อน ตุยร้ายบ่ได้มันเผ็ด <laughs> เกิดสิว่าแจ่วบ่เนาะพี่น้อง ย่ายเป็นเฮ็ดผึ่งคิกผึ่งคิง
ถ้าน้ำมันออกร้อน
นิดเผ็ดไร้ก็ค่าบ้านไร้เท่าครับ ค่าน้ำ เพื่อหู ถ้าเขามาในขอความนะครับเด้อ ทักมา YouTube บ่ได้มันไม่เห็นภาพในแกลเลอรี่ไม่เห็น
อืม
ทักไม่ได้ไม่ได้เพจแล้วก็ไม่ขอความกันเลยครับขอให้ผมส่งรูปไปเบิ่งค่าน้ำใครอยากเห็น ว่ามันเป็นอย่างไร ใบบ่ใหญ่ใบน้อยๆเลี้ยวๆนอนเนาะ ค่าน้ำบ้านเฮา ไอ้ค่าบ้านเฮามันสูงเพียงเอวเนี่ย สูงส่ำโลกพี่ ค่าน้ำมันสูงเพียงภูเขา
อืม อืม
ไปซื้อไม่อีกอยู่
แซ่บคัก
ชอบแซ่บนะปลาสลิด เดียวเดียว พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอโทษขออภัย สำหรับการกินมูมามหรือว่าบ่สุภาพบ่หรือหัวมวนนะครับเด้อ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผมวันนี้ผมสองคนขอลาไปก่อนมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า